สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการทำเจลล้างมือนะคะ หนึ่งเลย แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สอง อะโลเวราเจลนะคะ ใช้แบบบ้านๆอะไรที่เรามีอยู่ กระป๋องขวดที่จะใส่นะคะ โอเค อัตราตามชอบเลยนะคะ แต่สำหรับเราเราใส่อะโลเวราเจล ชอบกลิ่นอันนี้กลิ่นดีนะคะ อันนี้เราใส่ประมาณ สองช้อน สองช้อนเลย เอา เอาที่เราชอบสำหรับตัวเองเลย หนึ่ง สอง สาม นี่ใส่สีไปเลย คนนะคะ คนให้เข้ากัน คนจนกว่าเจลแล้วก็แอลกอฮอล์จะผสมกันแบบเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็นวลๆอะไรอย่างนี้นะ กลิ่นแอลกอฮอล์ก็จะประมาณนึงนะตัวเอง <coughs> นี่ค่ะ ตอนนี้ ตัวนี้เป็นอย่างนี้ ใส่เนื้อเจลยังไม่เท่าไหร่ ต้องคนอีก เอาที่บ้านเรามีอ่ะ อันนี้ก็ถือว่าไม่แย่นะ โอเค ถือว่าได้แล้วนะคะ สำหรับเจลล้างมือ ใส่ขวด แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สำหรับเจลล้างมือนะคะ โอเค ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ